ไทยก่อนนะคะ สองครกนะคะนี่นี่ตำไทยพริกกระเทียมกุ้งแห้งถั่วลิสงลงไป อ่า น้ำตาลแล้วก็ หยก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 เขาตำมะนาวสดๆลงไปนะคะ นี่เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆมันมัน มันคือมัน หมักถั่วดินถั่วลิสงต้องขั่วไม่ไหม มะนาวสดๆมันถึงจะได้ใจ บีบจวดมะเขือเทศบักเล่นหน่อยใส่ลงไป น้ำปลาดีลงไป ใส่ใจลงไปน้ำยวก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 ตำไทย ยวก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 ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บเครื่องแน่นๆนี่ ต้องใส่เครื่องมันครบ ต้องใส่เครื่องให้แน่นมันถึงจะแซ่บตำไทยแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนัว เออ ซิมเบิ้ง แซ่บถึงรสถึงเด็กแซ่บแล้วเอาบงลงใส่ มาบัดยั่วเข้ากันยั่ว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 ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัว ส้มตำและจะนำชาติใจยัดกระป๋องไปขายและดังไปทั่วโลก ไม่ว่าคนขาวคนดำได้กินส้มตำและเป็นทั้งน้ำลายหก หากมีโอกาสสักคราวจะให้มนุษย์ต่างดาวลองชิมสักครกเพื่อเขาติดอกติดใจจะได้ส่งไปและขายอย่างนอกโลกอ้าวปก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 แซ่บเวอร์ อันนี้เป็นตำไทย ซิมเบิง เผ็ดเด็ดเผ็ดนัวแซ่บเวอร์ เสิร์ฟ ที่นี่ตำปูปลาร้า พริก พริกกระเทียมหัวน้ำตาลปี๊บพริกกระเทียมใส่ลงไปตำตำตำ พอเสด็จเสด็จ ตีปรุงเครื่องเลยจ้า เลนหน่อยใส่หลายๆใส่ลงไปมะนาวสดๆโอ้ยน้ำลายแตกจวด บึ้มโอ้ยเรียกร้องพี่น้องเอ้ย ของมันแซ่บๆนัวๆปลาแดกแซ่บปลาร้านัวใส่ลงไป อืมปลาแดกแซ่บปลานัวปลาแดกพันปีน้ำปลาดีลงไป ใส่ใจลงไปน้ำใส่เครื่องครบครันทุกสิ่งทุกอย่างครบครันไม่ยวกเข้ากันไหมพี่น้องยวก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 ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลส้มตำและจะนำชาใจยัดกระป๋องไปขายและดังไปทั่วโลกไม่ว่าคนขาวคนดำได้กินส้มตำเป็นทั้งน้ำลายหก หากมีโอกาสสักคราวมาให้มนุษย์ต่างดาวชมชิมสักครกเพื่อเขาว่าติดอกติดใจจะได้ส่งไปและขายอย่างนอกโลกอ้าวปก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 แซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลแซ่บเวอร์ ซิมเบิง ซิมเบิง แซ่บสุดเด็ดสุดเด็ดแซ่บแล้วเอามาหุงลงใส่ได้แซ่บยวกเข้ากันเลยเงี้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 ยยวดยวดยวดยวกให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวแซ่บแซ่บนัวนัวนัวมาเด้อมาเด้อส้มตำสูตรตำระเบิดแซ่บเวอร์แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวแซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวโอ้ยบาทที่นี่พี่น้องแซ่บนัวอีหลีบ่มากันไปซิมเบิงอืมแซ่บอีหลีระเบิดระเบิดเจ้าเจ้าแซ่บเวอร์เสิร์ฟแซ่บถาดกระจัดได้แล้วพี่น้องมาความโคกลูกโคถาดกระสิน้อยพูดเพื่อความโคกลูกบับบัมมาตำหุงสูตรแซ่บสูตรนัวครัวน้องสาอู้จั่วบึ้มครกนี้ก็จะเป็นตำไทยนะคะ มาเอาก็ตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อส้มตำสูตรแซ่บสูตรนัว พี่น้องเอ้ยมันจานถาดน้อยนี่แหละจานน้อย มันดำบ่ได้ นี่เป็นตำไทย ถั่วลิสงต้องคั่วเองนะคะ อันนี้เป็นตำไทยตำปลาร้าไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผาห่อนๆใหม่ๆสดๆ มาเด้อเรียบร้อยแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนัวมาเด้อไปแซ่บกันเสียวเลยเด้อแซ่บเวอร์มาเสิร์ฟมาลูกมาแล้วแล้วตำมะฮุงขาดบ่ได้พี่น้องคือเกลียบหมูเกลียบหมูกรอบๆหวานลงไปเลย เอาตรงนี้แหละมันมีรูมมืออื่นกับบ่มีรูมแล้วพี่น้องเอ้ยตำถาดบางใหญ่บางยักข้าวปุ้นมานี่ข้าวปุ้นลงไป มาบาดที่นี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยส้มตำอีสานต้องมีสตออีสานคือเม็ดผักกระถินนี่แหละ เขาปอกไว้เต็มกับคุณสามีปอกไว้ให้ลูกนี่คือเม็ดสตออีสานมาเด้อบาดนี้โจจาดฟาดบึ้มเดินเด้อแซ่บเวอร์คือเก่าอุ้ยมาลดน้ำลายแตกแล้วมั้งเจ้าอืมเสียเลยเด้อนี่คือเป็นการกินให้มีความสุขนะคะ ทุกคนส้มตำมาอีกคือเก่าแซ่บเวอร์ไก่ย่างฮอนอนไก่ย่างถือเผามาเด้อแซ่บไล่แต่งมือเจ้ามาเลยแซ่บเลยเด้อแซ่บเวอร์